สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบเจอกับเอมี่เพชรยนต์อีกแล้วเช่นเคยนะคะ วันนี้เอมี่เพชรยนต์จะมานำเสนอรถนะคะ Honda HR-V นะคะปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ คันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด อี แอล ตัวท็อปสุดเลยนะคะ คันนี้ไมล์วิ่งเพียง เจ็ดหมื่นห้าพัน โลเท่านั้นเองนะคะ ราคาเราเสนอขายอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เครดิตดีออกรถศูนย์บาทได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เอมี่นะคะจะพาลูกค้าทุกท่านเลยนะคะไปรับชมรับฟังออปชั่นกันค่ะ คันนี้นะคะจะเป็นสีขาวนะคะ เป็นสีเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ คุณลูกค้าขารถของเรานะคะ ไม่เคยกลับสีตัดแต่งชนพลิกคว่ำจมน้ำแต่อย่างใดนะคะ เราจะคัดรถเกรด เอ คุณภาพเข้ามาทุกคันค่ะนะคะ คันนี้นะคะเป็นไฟหน้าเรียวยาวอย่างนี้เลยนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ สองดวงกลมโตอย่างนี้เลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ คันนี้บอกเลยนะคะว่าสาวก Honda นะคะ ต้องมาจัดกันแล้วนะคะ คันนี้นะคะจะมีไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะ คุณลูกค้าขาจะมีไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะ กระจังหน้านะคะเป็นสีดำนะคะ ตัดด้วยโครเมียมคาดยาวอย่างนี้เลยนะคะ ตาสัญลักษณ์ Honda ใหญ่โตสวยงามค่ะ นะคะ สวยๆเลยนะคะคุณพี่ขานะ คันนี้นะคะ ราคา เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เกียร์ออโต้นะคะ เป็นเชื้อเพลิงเบนซินนะคะ รถมือเดียวป้ายแดงนะคะ คันนี้ อ่า เดี๋ยวให้ลูกค้าดู นะคะ ฉลากรถยนต์นะคะ คันนี้นะคะเป็น Honda HR-V นะคะ หนึ่งจุดแปด อี แอล เนาะ คันนี้นะคะเป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ราคาขาย เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ไมล์วิ่งเพียง เจ็ดหมื่นห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า กิโลเมตรค่ะ นะคะ คันนี้นะคะ คุณลูกค้าจะได้เป็นล้อแม็กนะคะ เป็นแม็กที่ลูกค้าท่านเก่านะคะ เปลี่ยนมาแล้วนะคะ บอกเลยนะคะว่าสวยงามนะคะ ลงตัวสุดๆนะคะ แม็กสีดำตัดกับรถสีขาวมากๆค่ะ นะคะ สวยๆเลยนะคะ คุณพี่ขานะคะ ดูนะคะ แม็กไม่เป็นรอย นะคะ แม็กใหม่ไม่เป็นรอยนะคะ คันนี้ ยางนะคะ ยางมิชลินอย่างดี นะคะ ยางมิชลินอย่างดีนะคะ คันนี้นะคะ จะมีไฟเลี้ยวอยู่ตรงกระจกมองข้างนะคะ คุณลูกค้าขา เดี๋ยวจะพาไปชมด้านในกันเลยนะคะ ด้านในนะคะ จะคุมโทนเป็นโทนสีดำนะคะ บอกเลยว่าลงตัวสุดๆ ลงตัวสุดๆนะคะ ประตูฝั่งคนขับนะคะ กระจกทั้งสี่บานปรับไฟฟ้านะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ นะคะ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะคะ เบาะไฟฟ้าคนขับค่ะคันนี้นะสวยๆเลยนะคะเป็นเบาะหนังสีดำเบาะแท้จากโรงงานนะคะเบาะอย่างดีไม่มีรอยแตกนะคะ ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวแต่อย่างใดนะคะคันนี้นะคะจะมีปุ่ม Econ นะคะคุณลูกค้าขาบอกเลยนะคะว่าปุ่มนี้จะประหยัดพลังงานมากๆเลยนะคะเวลาติดไฟแดงจอดรถนานๆนะคะกดปุ่มนี้นะคะอัตรากินน้ำมันจะน้อยมากๆค่ะ นะคะพวงมาลัยนะคะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะบอกเลยว่าสามารถ touch control ได้เลยที่พวงมาลัยนะคะ พูดผ่านพวงมาลัยนะคะเปลี่ยนเพลงอ่าเปลี่ยนเพลงนะคะเพิ่มเสียงลดเสียงเบาเสียงหรือทำตรงนี้ได้เลยค่ะนะคะ สวยๆเลยคันนี้นะคะภายนอกภายในนะ Air Auto นะคะ Air Auto นะคะคันนี้นะเครื่องเล่นนะคะ เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ Bluetooth นะคะ ยู เอส บี นะคะ เป็นเครื่องเล่นหน้าจอสัมผัสนะคะเก๋ๆเลยนะคะคอนโซลด้านหน้านะคะคือสวยงามจริงๆนะคะสำหรับ Honda นะคะ ผลิตออกมานะคะไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอน นะคะเกียร์ออโต้นะคะ มีที่กั้นนะคะระหว่างคนขับนะคะกับเบาะคนคนนั่งข้างๆนะคะจะมีแผงกั้นอย่างนี้นะคะสวยๆเลยคุณพี่ขา ที่วางแก้วน้ำนะคะที่พักแขนนะคะเก็บของตรงนี้ได้เลยนะมีลำโพงนะคะดอกใหญ่ๆอยู่ตรงนี้นะคะบอกเลยว่าเสียงดังฟังเพราะแน่นอน เดี๋ยวพาไปชมห้องผู้โดยสารกันค่ะ นะคะห้องผู้โดยสารนะคะบอกเลยว่ากว้างขวางพับเบาะได้นะคะ เก็บสัมภาระนะคะได้เยอะจริงๆนะคะเวลาเดินทางไกลเนาะแล้ว ของเยอะ นะคะกว้างขวางจริงๆนะคะ สำหรับ เอช อาร์ วี คันนี้นะคะเป็น หนึ่งจุดแปด อี แอล ตัวท็อปสุดเลย นะคะคุณพี่ขา จะให้ดูเบาะ อ่าเบาะใหม่สุดๆนะคะเบาะนี่ใหม่สุดๆเลย นะคะดูนะคะว่าเบาะนะคะสวยงามนะคะไม่มีรอยแตก ที่พักแขนค่ะ นะคะ สวยๆเลยนะคะคันนี้นะไฟท้ายนะคะไฟท้าย แอล อี ดี นะคะไฟท้าย แอล อี ดี นะคะดวงกลมโตใหญ่อย่างนี้เลยนะคะป้ายทะเบียนนะคะสวยสุดๆเลยคันนี้นะคะเป็นหกกไก่พสำเภานะคะแปดแปดเจ็ดเก้านะคะใครถูกโฉลกกับเลขนี้นะคะต้องรีบมาตำมาจัดกันแล้วนะคะป้ายทะเบียนสวยๆอย่างนี้นะคะ ซื้อรถคันนี้ได้ป้ายทะเบียนสวยไม่พอบอดี้สวยอีกต่างหากนะคะไมล์น้อยราคาถูกนะคะ สวยจริงนะคะคันนี้นะ สีขาวนะคะ ไม่มีการทำสีอย่างแน่นอน นะคะ สวยจริงๆนะคะคันนี้นะ ราคา เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ กับ Honda HR-V นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ สีขาวมุกคันนี้ ไมล์วิ่งเพียง เจ็ดหมื่นห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า กิโลเมตรนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าท่านไหนที่อยากทดลองขับรถคันนี้นะคะ มาได้เลยที่ซอยเสรีไทย เก้าสิบห้า นะคะ มาทดลองขับได้เลยนะคะ หรืออยากสอบถามเพิ่มเติมนะคะ โทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก นะคะ เบอร์เอมมี่ แอดไลน์ก็ได้นะคะ แล้วเราจะมาพบกันที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆจากทางเราค่ะ วันนี้มิเพชรยนต์นะคะ ขอตัวลา